สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายน้าหรรม
สวัสดีครับ
Channel วันนี้ก็ ไม่ได้มานั่งกินอะไรให้ดูนะเพราะว่า อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเปลี่ยนแนว นะครับ
เอา อย่างงี้ดีกว่า คุณจะอยากถามอะไรผมถามเลยถามได้ทุกเรื่อง
โอ้ผมถามแน่นอนเพราะว่ามีหลายคำถามที่แฟนคลับเขาฝากมาวันนี้อาจจะขออนุญาตพูดภาษากลางเพราะว่าคุณบุญเติมเขาภาคกลาง
อ่าฮะเลย อ่า เหนือตอนล่าง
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 เหนือ
เหนือ เหนือตอนล่าง
<laughs> เหนือตอนล่างด้วย
อืม
โอ้ตาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้ภาษากลางกันวันหนึ่ง
โอเคดม
ทุกทีใช้ภาษาโคราชนะครับ
ดมอย่าดมรอเนี่ย อ่ามาตามา
ทำไมต้องดมยาดมรอวะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่เป็นไร
ถามก่อนว่า
โอ้ยขอโทษครับ <laughs> อิ่มอิ่มโทษที
<laughs> ยังไม่ได้ถามก็ฮาแล้วดอกแรกถามก่อนว่า <coughs> ชื่อบุญเติมเนี่ยมายังไง
ชื่อบุญเติมเนี่ยเหรอ
นะเพื่อน
ที่จริงอ่ะ
เกิดอยู่ตู้เติมเงินบ่
ไม่ตู้เติมเงินยังไม่เกิดตอนนั้น
ยังไม่เกิดเลย
ผมอ่ะมาก่อนเลย
มาก่อน
อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไร ไม่รู้ตอนนั้นผมดูภาพยนตร์เรื่องอะไรว่ามันชื่อบุญเติมแล้วมันรู้สึกเอ้ยคนชื่อบุญเติมมันเท่ดีว่ะ
บุญชูหรือเปล่าแล้วเราฟังผิด
ไม่ใช่บุญชู นั่นแหละผมก็เป็นผมก็เอ้ยจะเอาชื่อเนี้ยเอาชื่อบุญเติมเลย ผมก็เลยตั้งเอามาบุญเติมแต่คำว่าหลอยซี่ยังไม่มีนะตอนแค่บุญเติมอย่างเดียว
บุญเติมอย่างเดียว
เออไปไหนก็เอาบุญเติมบุญเติมจากนั้นมาบุญเติมตั้งแต่อายุ25
บ่
ไม่ใช่25 24 24 24พูดผิด
จริงๆชื่ออะไรหลายๆคนยังไม่รู้
ที่จริงอ่ะผมชื่อเล่นชื่อดาฟ ดาฟ
มีชื่อเดียวบ่
ชื่อเดียวดาฟ
อ๋อเขาชื่อพี่ดาบนะ
ดาฟ
หลายๆคนเขายังไม่รู้
อืม
พี่ดาบพี่ดาบ
ดาฟดาฟ
นึกว่ามาได้ชื่อนี้ที่นี่คือได้มาก่อนแล้วก่อนจะได้เข้าแก๊งหลอยสีเนี่ย
บ้าบ้า เออใช่เพราะว่าชื่อเนี้ยผมตั้งมาตั้งนานแล้วแต่คำว่าหลอยซี่เนี่ย มาจากเฮียตั้มอีกทีหนึ่งนามสกุล
ก็เป็นบุญเติมหลอยซี่หลอยที่นี่
บุญเติมหลอยซี่ หลอยซี่ที่อื่น
ทุกที่ไหม
ก็แล้วแต่ก็ในไหนที่เป็นที่อื่นอ่ะ จริงๆนะ
<laughs> แต่ไม่ใช่ที่นี่
ไม่ใช่ที่นี่เออใครจะบ้าแบบลอยที่นี่ซี่นี่มันไม่ได้มันเสี่ยงเข้าใจไหมมันเสี่ยง
อ๋อ
เออคุณเข้าใจภาวะเสี่ยงด้วยคุณเคยแบบระยะแบบว่าเออไปปีนระเบียงหนีไหมล่ะ
ที่นี่มันไม่มีระเบียงนะบ้านชั้นเดียว
อ๋ออันนี้ก็น่าจะปีนหน้าต่างหนีแหละ
แม่ไอ้นี่มันผิวเว้ย
อือฮึ
แล้ว ไอ้ที่ทำกับข้าวเก่งเนี่ยได้มาจากอะไร
อ๋อ ตอนนั้นน่ะตอนอยู่
ไปเรียนบ่
ไม่เรียนไม่เรียนตอนอยู่ปหนึ่ง กลัวจะไม่มีเมียยายว่า ผู้ชายเนี่ยถ้าทำก็ข้าวเป็นซักข้าวเป็นอ่ะหุงข้าวเป็นอ่ะเดี๋ยวหาเมียไม่ได้นะนี่ภาษาสุโขทัยนะ
เฮ้ย ขอโทษนะหล่อขนาดนี้กลัวไม่ได้เมีย จะบ้าไปแล้ว
ยายพูดตอนนั้นเหมือนแบบ
ยายพูดตอนนั้นหล่อยัง
ตอนนั้นเหรอก็ยังเด็กๆอยู่อะแล้วตอนนั้นเคยแบบว่าคิดอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดกินข้าวเย็นอ่ะบ่อยๆอ่ะน่าจะขาวแล้วคนแก่หลอยกินข้าวร้อนใช่ไหมตัวเราฮะยายเรากินข้าวเย็นให้หมดเขากินข้าวใหม่เรากินข้าวเก่ายังไงเหมือนกันเออโดนหลอกแต่เด็กอ่ะเออ
โดนหลอกให้กินข้าวเก่า ผมย้อนกลับไปกินข้าวเก่าได้ไหมผมจะได้หล่อเหมือนมัน
<laughs> ก็จากนั้นก็ชอบกินข้าวเย็นตลอดไม่ชอบกินข้าวร้อนขี้เกียจเป่า
ทำเป็นกี่อย่างที่นับเนี่ยเคยนับไหม
ไม่เคยแต่อัน
ไม่เคยเหรอ
แค่บอกเมนูปั๊บผมก็จะบอกทำได้แต่แค่ว่า มันไม่ตามแบบตามตำราหรอก จะเป็นแบบว่ากูอยากใส่อะไรกูใส่เลยมาเนี่ย ทำอะไรกูทำเลยมาเนี่ย
คือสูตรเฉพาะตัว
นะเฉพาะส่วนตัวเลย
อร่อยไม่ซ้ำ
อร่อยไม่ซ้ำ
แล้วก็
อะไรเขาเรียกอะไรอร่อยเลย
โอ้เดี๋ยวไปซ้อมมุกมาใหม่นะครับคัดก่อนได้ไหม <laughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไม่ทันละ ใช่ถูกต้อง
คือวันนี้เมนูเดิมแต่ว่ามีเค็มบ้างหวานบ้างเปรี้ยวบ้าง
ก็ส่วนมากผมจะทำเป็นกลมกล่อมมากกว่า
กลมกล่อมบ่กลมกล่อมนี่
กลมกล่อมคือว่า
ออกยังไงรสชาติ
เปรี้ยวหวานมันเค็มคือว่ามันจะพอดีเลยลงตัว
เฮ้ย
จะไม่มีอะไรเด่น จะ คือกลมกล่อมก็กลมกล่อม
อ๋อไม่หนักหวานไม่หนักเค็ม
ใช่ไม่หนักเกินไปก็จะแบบลงตัวพอดีเลย
แสดงว่าสเปคของสาวๆที่ชอบก็เหมือนกัน
สเปคสาวแล้ว <laughs> ก็นั่นแหละสเปคสาวผมก็ชอบ สูงขาว
คมไหม
คมไหมเหรอมัน หมายถึงคมแบบคมแบบขาวหรือคมแบบดำ
คมแบบที่เราชอบเลยอะ
คมแบบผมแบบไปชอบก็ลูกครึ่งฝรั่งแล้ว
แม่คุณว่ะ
คนนะ
ลูกครึ่งฝรั่งไง
ก็รู้อยู่
สูงหน่อย
ใช่รู้กันอยู่สูง170นะ
ต้องสูง170ขึ้นไป
มีคน
ให้มันสมกับบุญเติมบุญเติมตอนนี้สูงเท่าไหร่หลายๆคนก็ยังไม่รู้
182
เห็นเขาเห็นแต่เรานั่งอยู่งี้ไงเขาก็ไม่รู้ว่าเราเตี้ยเราสูง
ใช่เราจะนั่งก้มอยู่อย่างเงี้ยใช่
พูดถึงกับข้าว คิดว่าระหว่างบุญเติมกับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวเนี่ยใครทำเก่งกว่า
ผมคิดว่า พ่อเยี่ยมเนี่ยเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาต้องเก่งกว่าอยู่แล้ว
บ่
แต่ถ้าเกิดมาทำมั่วผมอะพ่อยังก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
ไปไม่เป็นกูเรา
แต่พ่อยังคือต้องเอ้ย อย่างวันนี้เขาจะตามสูตรนี่แต่ผมก็จะแบบว่า มีอะไรใส่นั่นแหละเข้าใจไหม ก็อย่างแบบกะเพราอย่างกินกะเพราเมื่อกี้พ่อเยี่ยมบอกต้องมีหัวหอมนะหัวหอมใหญ่ใส่ไปนะผมบอกไม่เป็นไรมีอะไรใส่นั่นแหละผมจะพูดอย่างเงี้ย
เอ้า ถ้าเกิดวันนี้มีแก้วมังกรก็ไม่ใส่ลงไปเลยบ่
โอ้ยบ้าอันนี้ผลไม้มันคนละอย่างกันไม่ใช่กะเพราโอ้ไม่
<laughs> ก็บอกมีอะไรใส่หมด
ก็มีอะไรใส่นั่นคือแบบเอาที่มันทำกับข้าวได้ไม่ใช่คุณจะเอาแตงโมมาใส่กับไอ้เขาเรียกต้มจืดก็ไม่ได้นะแทนฟักมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> โอ้ย
แต่ถ้าเป็นสูตรของพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวเนี่ยก็จะปกติฮะมาตรฐาน
ใช่ปกติมาตรฐานเลย
ของเรานี่ไม่ปกติ
แล้วก็ถามมาตรฐานไหมก็มาตรฐานก็เฉพาะตัวเอง คนอื่นไม่รู้
จะ <laughs> กินไม่ได้ก็ช่างแต่เรากินได้
<laughs> กินไม่ได้ช่างเรากินได้
แล้วทำไมเวลากินต้อง ทั้ง5 นิ้วเลยปะ หยุมลงไปอย่างนี้เลย5
5 นิ้วเหรอ
นิ้วมันเป็นเพราะอะไร
อ๋อ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนเรียบร้อยแหละเข้าใจไหม
ช้อนเชิญก็มี
อันนี้เฮียตั้มบอกว่าเอ้ย มึงอยากเกิดไหมอ๋ออยากเฮีย มึงตะกะตะกามไปเลย
เราอยากดังหรือว่าเราตะกะตะกามอยู่แล้ว
อยาก ก็คือว่าชีวิตจริงก็คือมันก็กินแบบเรียบร้อยแหละตะกะตะกามมันก็แบบว่าเขาต้องรู้มารยาทใช่ไหมเรารู้หมดแหละมารยาทอะไรอะไรเรารู้หมดแหละแต่แค่ว่า เรากินโชว์แค่ตรงเนี้ยระยะ10 นาทีเป็นพื้นที่ของเราอ่ะไม่มีคนรู้กับเราจริงไหมเรารู้กันเองไงเราเตรียมมาหมดอ่ะ ผมก็เอาเลยมับมับมับแล้วก่อนที่จะเข้าคลิปผมต้องล้างมือสะอาดอยู่แล้ว ต้องล้างมือเตรียมอะไรให้เรียบร้อยอยู่แล้วจริงไหม
ไม่มีแบบเกาตูดเกาก้นมาก่อนมาหยุมกับเพื่อนนี้ไม่มี
ไม่มีก็มี เกาก็ โอ้ตายหาเลย <laughs> งั้นก็ไม่ไหวหรอกผมก็ไม่กล้ากินเหมือนกัน
<laughs>
บางครั้งเกาๆมาขนติดเล็บทางไหนก็ไม่ใช่นะ
ไหนตรวจดูได้ซอกเล็บมีอะไรป่ะ
อ๋อมีอยู่เนี่ย
มี อันนี้คืออะไร
คั้น
ไปคั้น
กาก
คั้นน้ำส้ม
เออ
คั้นกะทิอะไรอย่างงี้
กาก กากใบยะนางมันติดเล็บ
กากใบยานาง
เออ
<laughs> คือบุญเติมต้องต้มใบทุกวัน
เออบางครั้งผมก็ต้มอย่างอื่น
บ่
คุณไม่จำเป็นต้องต้มใบหรอกมันก็ผมก็ต้มน้ำร้อนกินกาแฟมั่งแหม
ใบย่านางที่ว่านะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ต้อง
ต้มแล้วเวลากินแล้วทำไมต้องง่วงต้อง ตาลอยทุกวันเลย
ธรรมดามันบางวันมันก็ดีดบางวันก็ไม่ง่วงบางวันก็ง่วง
ใช้คำว่าดีด
ใช้คำว่าดีดเลยจริง
<laughs> แน่นอนจริงๆ
พลังเขาเรียกว่าไม่ใช่พลังใบนี้
พลังอะไร
พลังต้ม
พลังต้ม
อืม
ก็คือถ้าต้มเนี่ยจะเสี่ยงมะเร็งน้อยกว่าถ้าปิ้งย่างก็จะมะเร็งเต็มๆถูกป่ะ
มะเร็งใช่มะเร็งเต็มๆถูกต้อง
อย่างน้อยต้มก็ไม่ไหม้
ไม่ไหม้แล้วคือไม่ให้ไหม้
แล้วเมนูที่ทำให้เราเกิดเนี่ยมันคือเมนูอะไร
ส่วนมากจะเป็นผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดบ่
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดผัดกะเพราเนี่ยผมชอบไง
หมูไก่อะไรงี้หรือว่ามีแปลกกว่านี้
ก็มันมีทั้งหมดทั้งไก่กบปลาไหลเขียดอะไรก็ว่าไปแล้วแต่จะผัด
ที่เราได้ผัดบ่อยสุดเนี่ยอะไร
ส่วนมากถ้าอยู่นี่เป็นปลาไหลมากกว่านะ
บ่
เพราะว่าอาจารย์ไข่หาปลาไหลได้เก่งมากยอมรับเลย
อ๋ออาจารย์ไข่ทางดำ
อาจารย์ไข่ทางดำเนี่ยไม่รู้มาจากไหนตัวเท่าแขนอย่างเงี้ยโอ้โห
ได้ปลาไหลตลอด
ได้ปลาไหลตลอด
ภาษาอีสานเรียกอะไร
เอียน
เอียน
เอียนเอียน เอียน
ไม่น่าช่วงหลังได้ skill เอียนมาเยอะมากนะบุญเติมถามอะไรไหลลื่นไปหมดนะ
เหรอ
ใช่ไหมพ่อเยี่ยม
ไหลลื่นเหรอ
เนี่ยพ่อเยี่ยมมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
พ่อเยี่ยมมาเดินหลังครัวตอนนี้นินทาแกไม่ได้แล้ว
นินทาไม่ได้
ถ้าเกิดว่าไม่มีกฤษณะเป็นว่าที่ลูกเขยเนี่ย ต้องเป็นเราไหม
อ๋อต้องเป็นผมแล้วเพราะผมจองสองคนเลย
ทั้งน้องเฟิร์นน้องฝนน่ะเหรอ
ต้องเป็นของผมเท่านั้น
คนไหนดีสุด
ลูกเขยปล่อยคือว่าตามใจผมไงแล้วแต่คนจะคิดใช่ไหมเพราะว่าลูกเขาว่าลูกเขยปล่อยนะครับความหมายมันโอ้โห
บ่
เป็นร้อยเป็นล้านแล้วแต่คนคิดอ่ะ มันหาแบบว่าความหมายที่แบบว่าตรงจุดไม่ถูกเข้าใจไหม
เข้าใจก็ได้
เออนี่แหละ ก็คือแบบบางคนก็แปลว่าครั้งนี้ผมไปดูอ่านคอมเมนต์นะคนอีสานกันเองเขาแบบแปลว่าอย่างนี้อันนี้ก็ว่าไปงี้ไปงี้ผมบอกเอาอันนี้ส่วนตัวผมก็ผมคิดว่าผมต้องเป็นแบบนี้อ่ะเข้าใจไหม
แล้วก็มีแฟนคลับจากช่องบุญเติมอ่ะเขาเข้ามาถามในช่องลุงต่ายนะถามว่าเอ๊ะบุญเติมหายไปไหน
ถามว่า
4-5-6 วัน
อ๋อไป
ไม่ลงคลิปเลย
โอ้ยไปงานก็มีพักผ่อนบ้างไหนๆก็จะไปกรุงเทพทีก็เนาะ
ไม่ถือกล้องไปด้วยเหรอ
ถือกล้องไงมีแต่กล้องโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยชัด
ไม่ค่อยชัด
โอ้โห
เอากบออกจาก บริเวณนี้หน่อย
ได้แล้วโอ้แต่เยี่ยมเว้ย
ไม่ค่อยว่างเวลาออกไปข้างนอก ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย
ถาม มันว่างแหละแต่คือแบบว่าเขาเรียกว่าความคมชัด มันอะไรพอดูไปมันดูแล้วหงุดหงิด
บ่
มันไม่ชัดอะเข้าใจไหม ปวดดั้งปวดสายตาเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเกิด
เวลาดูแล้วมันก็จะไม่ธรรมชาติไม่
เออ เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีตังค์ครับผมจะซื้อ iPhone 13 Pro Max เลย อันนั้นชัดแจ๋วเลย
แล้วถ้าตอนนี้เนี่ยถ้ามีเงินล้านแรกเนี่ยจะไปทำอะไร
ล้านแรกเหรอ
ใช่
เผาทิ้งมันเลย
เอาจะบ้าเลยมีเงินไปเผาทิ้ง
ก็บอกคุณเลิกสมมุติเมื่อกี้
เอาเรื่องจริงถ้ามีเงินล้านแรกไปเอาไปทำอะไร
อ๋อก็เสียค่าน้ำค่าไฟ1 ปี เพราะว่าผม
ทำไมต้องเสีย1 ปี
เอ้าก็ผมไปอันนั้นไว้ไงเขาเรียกว่า
บนบาน
บนบานศาลกล่าวไว้1 ปีเลย
เอาสมมุติค่าไฟ3 ล้านบาทแต่ได้ล้านเดียวนี่ยังจะจ่ายอยู่ไหม
โอ้นั่นก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่าไฟ3 ล้าน ต่อให้10 วัดยังไม่ถึง3 ล้านเลย20 วัดยังไม่ถึง3 ล้านเลย
ก็สมมุติไง
เอาสมมุติไง หมดแรงเยอะ
อ๋อก็จะเอาไปซื้ออุปกรณ์ซื้อกล้องที่มัน
ก็ ใช่ก็แบบถ้าเกิดได้ล้านแล้วก็มีทำบุญด้วย
อันนี้คำถามสมมุติแกมจริงมี inbox ถามเข้ามาว่า
ว่า
สมมุติว่ามีสาวๆเนี่ยที่ตรงสเปคบุญเติม เข้ามาพร้อมถวายให้ทั้งตัวทั้งใจเนี่ยบุญเติมจะทำยังไง
ทำยังไงเหรอ ผมก็จะบอกเขาว่า ถ้าไหวทั้งตัวทั้งใจคืออันนี้คือ ถ้าแกมจริงนะผมตอบจริงๆเลยก็ได้
แกมจริง
มันมีไหมมีนะ แต่ผมก็จะบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องก็ดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าไอ้คนที่เราชอบอยู่ในใจอ่ะแล้วก็เก็บเขาไว้ตรงนั้น
ถ้าเขาถวายอ่ะถ้าคนที่เราชอบเขาถวายทำยังไง
ถวายเหรอ เอาแบบดาราว่าเอาแบบ
ไม่ต้องเอาแมงมาด้วยเนี่ย
ดาราเอาชีวิตจริง
เอาแบบเอาดาราก่อนดาราจะตอบยังไงถ้าแบบดารา
อ๋อก็ แค่คุยแค่คุยกันก่อนนะครับ
แล้ววันนั้นไปกับใคร
ฮะ
ไปกันกี่คน
วันนั้นก็ไป5 คนครับ
อ๋อตอบแบบดารา
ตอบดารา
ถ้าตอบแบบจริงๆอ่ะจะทำยังไงชีวิตจริง
โอ้ย ชีวิตจริงเหรอชุดเข้าโรงแรมแต่วันแรกแล้ว ไอ้นี่หยอกหยอกหยอก
<laughs> แล้ววันนั้นไปกันกี่คน
วันนั้นเหรอ5 คนเหมือนเดิม
5 คนเหมือนเดิมอันนี้ชีวิตจริงก็ไป5 คน
5 คนวันนั้น5 คน
แต่เอาเข้าห้องแค่คนเดียว
วันนั้นไม่ได้เอาใครเข้าห้องเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
คือว่าผมไปนอนห้องเขา
<laughs> เป็นทีมเยือน
<laughs> ไปยืมเยือน
เป็นทีมเยือนเป็นทีมเยือน
เยือน
อีกคำถามหนึ่งถ้ามี FC มาหาที่บ้านแล้วให้ทำกับข้าวให้กินเนี่ยทำได้ไหม
โอ้ยผมทำได้ทุกอย่างเลย ที่อาจจะเท่าที่ผมทำได้นะ มาดิ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีดูแลเต็มที่
ใช่เรื่องดูแลเต็มที่เลย เรียกว่า
ไม่ว่าจะเป็นFC ผู้ชายหรือว่าผู้หญิง
ใช่ใช่ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ได้หมด
ไม่ว่าจะเป็นตุ๊ดกระเทยมาได้หมดเลยคือคนเรามันคนเหมือนกันเข้าใจไหมเขามีคนรักมีคนรักคนชอบดีกว่ามีคนเกลียดจริงๆนั่นแหละจริงๆ
คนเหมือนกัน ช่วงท้ายๆแล้ว มีอะไรจะฝากถึงพวกที่เขามีความฝันที่อยากจะ เป็นยูทูบเบอร์เหมือนเราบ้าง
อ๋อ สำหรับผมเหรอ
มีอะไรอยากจะฝากคนที่เขาต่อสู้ที่อยากจะ
ฝากไว้อะคือว่า
มีผู้ติดตามอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นคำชมถ้าเราทำเป็นคำชมอะดีแต่เกิดเป็นคำด่าเราก็อย่าไปใส่ใจ แล้วให้แบบปล่อยผ่านไปเลยจริงๆต้องใช้คำว่าอดทนเท่านั้น
อดทนเท่านั้นที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้
แล้วก็มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ แค่นั้นเอง
แล้วถ้าโลกโหดร้ายกับเรายังจะมองอยู่
โลกของเราก็ต้องมองในแง่ดีเราก็ต้องยิ้มสู้
มองอยู่ดี เขาถ้าเขาแบบด่ายับยับเงี้ยบุญเติมไอ้กากไอ้เกรียนอะไรเงี้ย
ใช่ เอาก็ปล่อยเขาด่าไปถ้าเกิดเขาด่าแล้วชีวิตเขาดีขึ้นก็ปล่อยเขาด่าไป
ไปเขาด่าไปแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปตอบโต้
ใช่ เราไม่ต้องสนใจ เพราะผมโดนทั้งด่าทั้งดูถูกผมโดนมาครบแล้ว
ถ้าบางคนบางทีเนี่ยเขาก็พยายามที่สุดแล้วแต่ว่าเขาพยายามไม่ถูกที่เนี่ยบุญเติมจะมีวิธีแนะนำเขายังไง
ง่ายๆคุณ inbox มาปรึกมาคุยกับผมได้เลย
โดยเฉพาะสาวๆใครก็ได้หมดนะบุญเติม
ใครก็ได้หมดแหละ คุยได้เลยคือแบบเอ้ยทำไงแล้วถ้าเกิดอยู่ใกล้คุณก็เอามาทำคอนเทนต์ด้วยกันก็ได้ มาสามารถ collab กันได้เลย ถูกต้อง
collab นี่คือสามารถมาจอยกันได้
collab คือทำ มาจอยกันทำร่วมกันได้
นี่ก็เป็นข้อคิดดีๆจากเขานะครับปกติอยู่บ้านไม่ค่อยจะมีสาระแต่วันนี้ไม่รู้มันไปเอาสาระมาจากไหนนะก็ขอบคุณบุญเติมลอยซี่เพื่อนผมมากๆครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาให้ดูใหม่วันนี้ช่องลุงต่าย
ครับ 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 น้าหำ
น้าหำนะครับลาไปก่อนคำพูดใดวาจาใดที่มันล่วงเกินหรือว่าไม่สุภาพนะครับผมแล้วก็บุญเติมลอยซี่
ครับ
ขอ กราบขอขมาอภัยไว้ณที่นี้
ครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ